สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาล แปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้เป็นพลังงานของชาวธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุม ดูดวงเนื้อคู่ครึ่งปีหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ พลังงานนะคะ การอ่านตามหน้าไพ่นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูตัวตนของชาวธาตุลมก่อนนะคะ ว่าคุณพร้อมมีความรักหรือยังนะคะสำหรับคนโสดนะคะ หรือคนที่กลับมาเป็นม่ายก็ได้นะคะ คลิปนี้เหมาะกับใครนะคะ เหมาะกับคนที่อยากมีความรักความสัมพันธ์ที่ต้องการมีความรักความสัมพันธ์นะ เดี๋ยวเรามาดูตัวตนชาวธาตุลมก่อนนะคะ ครึ่งปีหลังนะคะ สโคปหมอจะเปิดไพ่ในนามคุณนะคะ ห้าใบนะ เดี๋ยวจะดูซิว่าจะไพ่จะบอกอะไรบ้างในนามของคุณนะคะ เอาล่ะ บางทีอาจจะอ่านความรักความสัมพันธ์ที่คุณเคยเจอมานะคะ ตัวตนของคุณจากนี้ไปนะ หกเดือนอะ สอง สาม สี่ ห้า โอเค นะคะ ไพ่ที่คุณได้นะ สิบเหรียญนะคะ เด็กถือดาบ แฮงแมน หนึ่งดาบ อันนี้เป็นพลังงานตัวตนของคุณนะคะ ตอนนี้หมอว่ามีคนน่ะ ชาวธาตุลมนะคะ ตัวคุณน่ะ นะ ก็ มีความคิดคิดว่านะ ได้คุยกับใครสักคนนี่แหละนะคะ พร้อมที่จะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ พร้อมที่จะเริ่มความสัมพันธ์ใหม่ คนที่กลับมาโสดหรือเป็นม่ายอยู่มานานมากนะคะ คุณได้คุยกับใครแล้วแหละในสถานการณ์ที่เป็นเป็นตัวตนของคุณเองนะคะ ทีนี้ถามว่ามันมีความหวาดระแวงอยู่เล็กๆไหมในตัวตนของคุณใช่ค่ะนะคะ คุณชอบที่จะติดต่อสื่อสารกับผู้คนกลุ่มใหม่ๆนะคะ คนที่แปลกใหม่ คนที่ไม่ไม่ใช่คนเดิมๆที่คุณเคยรู้จักหรืออะไรแบบนี้นะคะ แต่ทีนี้มันอยู่ในขั้นตอนที่ว่า คุณเหมือนรู้สึกว่าตัวตนของคุณพร้อมที่จะคอมมิตเมนต์กับใครสักคนหนึ่งนะ มีความมั่นคงและทางด้าน material ทางด้านอารมณ์ความรู้สึกที่เราจะเปิดโอกาสนะคะ ให้เขาเรียกว่าให้เรามีความรักความสัมพันธ์นะคะ คุณไม่อยากจะหยุดนิ่งอยู่ตรงนี้ เพื่อเหมือน standby รอใครสักคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะเป็นคนเก่าของคุณก็ได้เดี๋ยว กลัวว่านะ มันจะคิดว่าที่ฉันไม่มีแฟนใหม่เพราะยังรอมันอยู่ยังรักมันอยู่ ฉันมีแฟนใหม่ไม่ได้สิ่งนั้นสิ่งนี้เนี่ย คุณคิดสิ่งนี้ด้วยนะคะ ชาวธาตุลมว่า ความสัมพันธ์เนี่ยทำไมถึงไม่มีความรักสักทียังรอเขาไหมอะไรแบบนี้คุณไม่ได้เป็นสิ่งนั้นแล้วนะคะชาวธาตุลมนะคะ ทีนี้เขาบอกว่าตอนนี้คุณกำลังตัดสินใจนะอาจจะ คุยกับใครสักคนหนึ่งอยู่ก็ได้นะคะที่แบบโอเคเราจะเอาคนนี้แหละเรามองเห็นคนนี้แหละทีนี้แต่ในความสัมพันธ์นั้นอ่ะมันเหมือนตัวคุณกับตัวคนคนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปลงลึกในไพ่นะคะแต่ในเรื่องที่เป็นสตอรี่ตัวคุณมองออกไปจากคนนั้นเนี่ยเหมือนว่าบางทีคุณมีความดื้อดึงเป็นเด็กบางทีเขามีความดื้อดึงเป็นเด็กหรือการเอาแต่ใจตัวเอง หรือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะความต้องการหรือนิสัยใจคอมันไม่เข้ากันนะคะต้องมีการปรับเปลี่ยนนะคะมีการปรับเปลี่ยนเช่นสมมติเราเจอคนนี้โอเคเราชอบเราถูกใจแต่พอไปศึกษานิสัยใจคอลึกๆนะคะบางทีบางจุดเราอะยังเขาเรียกว่าอะไรเรายังรู้จักกันไม่ได้เนิ่นนานคุณอาจจะคิดสิ่งนั้นก็ได้ ก็เลยนะคะ ค่อยๆนะค่อยๆทำความรู้จักปรับเปลี่ยนตัวของคุณเองเขาก็จะปรับจูนนิสัยมาเพื่อให้เข้ากับคุณทีนี้เขาบอกว่าคุณน่ะนะ จะสู้กับทำไมคะความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของตัวคุณนะคะชาวธาตุลมอันนี้ฟังดีๆนะคะ การปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้ได้ความรักความสัมพันธ์ที่ชัดเจนจริงจังที่คุณจะเจอเนื้อคู่คนนี้แสดงว่าคนนั้นน่ะไพ่มันจะเสิร์ฟเล่าในทำนองว่าถ้าคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองไพ่มันจะเสิร์ฟในทำนองว่าแสดงว่าคนนั้นน่ะ จะอาจจะไม่เหมือนสิ่งที่เราคิดก็ได้นะคะอาจจะเป็นชาวต่างชาติอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะหมายถึงว่าเราต้องเปลี่ยนอะไรหลายอย่าง จาก ตัวของเราความคิดมุมมองอะไรก็แล้วแต่ที่เราอ่ะจะปรับเปลี่ยนเพื่อให้ไปเข้ากับเขาให้ได้อะค่ะนึกออกไหมคะมันเป็นสิ่งนั้นนะปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่ อันอันการปรับเปลี่ยนตัวเองเนี่ยก็หมายถึงว่า เราอะไม่อยากรีบไม่ใจร้อนปกติชาวธาตุลมนะคะคุณคบกับใครอะถ้าคุณชอบคนนี้คุณจะตัดสินใจคบและคุยแล้วก็ลงดีเทลเลยสมมติเหมือนว่าเราจีบคนนี้เราขอเป็นแฟนเลยภายในหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนในอดีตที่มันเป็นวัยรุ่นหรืออะไรก็ตามแต่นะคะตัวตนของพวกคุณส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นเราไม่อยากรอใครนานถ้าในอนาคตนิสัยไปไม่ได้ทะเลาะหรืออะไรไม่ต้องเรียนรู้กันนานมากเป็นแฟนเลยจะแต่งงานก็แต่งงานเลยถ้าอยู่ไม่ได้ก็ค่อยเลิกกันไปอะไรสิ่งนั้นนะคะแต่ทีนี้เมื่อคุณผ่านประสบการณ์การใช้ชีวิตมานะคะโดยที่อะไรก็แล้วแต่ที่เราผ่านไปแล้วนะทีนี้พอคุณกลับมาโสดเนี่ยคุณนะคะก็เลยคิดว่าฉันน่ะนะคะจะต้องไม่รีบไม่ใจร้อนไม่ตัดสินใจเห็นใครแค่แวบแรกว่าเออปิ๊งนะคะเป็นเนื้อคู่เคมีตรงกันดีทุกอย่างนู่นนี่นั่นเห็นทุกสิ่งทุกอย่างสวยงามและรีบร้อนตัวคุณจะไม่รีบร้อนคุณจะชะลอการคบหาดูใจกับใคร ไปนานๆจนกว่าคุณจะเข้าใจคุณจะใช้หัวใจเหตุและผลคุณถึงจะฟันธงว่าเอ้ยฉันเอาคนนี้นะคนนี้เข้ากันกับฉันได้หลักเหตุและผลอารมณ์ความรู้สึกนะที่จะไปกันได้จริงๆจะไม่ทำอะไรด้วยความรีบร้อนหรือผีผามเพราะมันผิดพลาดมาเยอะแล้วในอดีตคุณกำลังเป็นสิ่งนี้อยู่ตรงหรือไม่ตรงชาวธาตุลมนะคะคอมเมนต์บอกมาแจ้งหน่อยนะจ๊ะทีนี้เรามาดูว่าพลังงานเนื้อคู่ห้าใบนะคะอ่าเรามาดูซิ อ่าราชินีพระอ่าราชินีนะคะราชินีถ้วยนะ โอเคนะหก หกเหรียญ Two of Swords นะคะ Emperor นะคะเมื่อกี้หมอบอกนะชาวต่างชาติ ราศีเมษลัคนาเมษนะคะชาวต่างชาติคนที่เก่งคนที่มีอำนาจในตัวตนของตนเองผู้หญิงผู้ชายสามารถได้ Emperor ได้นะคะ เอาล่ะเนื้อคู่ของชาวธาตุลมหนึ่งคุณมี คนนี้เป็นคนเก่งมากชาวธาตุลมนะคะ ฟังดีๆนะคะสมมุติว่าถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะชาวธาตุลมถ้าคุณฟังคลิปนี้ผู้หญิงคนนั้นเขาเก่งเขาไม่ยอมอยู่ใต้อำนาจในความสัมพันธ์ของคุณแน่นอนเขาไม่ชอบโดนผู้ชายควบคุม control และไม่จำเป็นต้องสั่งอะไรเขาบางทีถ้าคุณเป็นผู้ชายที่เก่งมากๆนะคะหรือคุณเป็นผู้หญิงที่เก่งมากๆเนี่ยคุณจะต้องปรับ นะปรับตัวเพื่อทำไมคะคนคนเก่งกับคนเก่งที่ชอบแล้วรักกันเนี่ยมันจะเป็นการปรับตัวยากมากเลยนะคะเพราะบางครั้งอ่ะมันจะมีการไฟว่า ใครจะชนะนะคะในความสัมพันธ์นี้มันเกิดสิ่งนี้ขึ้นด้วยนะคะเพราะว่าคนเก่งกับคนเก่งถ้าเป็นแฟนกันเนี่ยนะคะนึกออกไหมคะมันบันเทิงเลยอะค่ะเหมือนว่ามึงก็ไม่ยอมกูก็ไม่ยอมมันเกิดสิ่งนี้ในความขัดแย้งนะคะเพราะสองดาบคือความขัดแย้งโกรธงอนหรือน้อยใจ แสดงว่าเราจะต้องเจอคนที่เผด็จการแน่นอนถ้า Emperor เกิดขึ้นตรงในเนื้อดวงเนื้อคู่ของคุณนะคะชาวธาตุลมไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายคนนั้นเขาไม่ค่อยฟังคุณเขาเผด็จการและเขามีความมั่นใจในตัวเองสูงมีความเป็น bossy มากๆด้วยนะคะ ถามว่าเป็นคนที่ เจ้าบงการเจ้ากี้เจ้าการชีวิตเราใช่แต่มีความรักโรแมนติกอารมณ์อบอุ่นอ่อนโยนในตรงนั้นชอบให้การช่วยเหลือสนับสนุนหรือเป็นคนใจบุญหรือมีน้ำใจได้ด้วยนะคะในคนคนเดียวกัน นะพลังงานของคนคนนี้นะคะชาวธาตุลมเดี๋ยวนะธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมนะคะธาตุไฟมีทุกธาตุเลยนะคะแสดงว่าคนนี้เป็นคนเก่ง นะคะเขาควบคุม control อารมณ์ทำงานก็ทำงานนะมีความรักก็เล่นก็สนุกได้นะสวีทได้นะถ้าเป็นเพื่อนก็ช่วยเหลือเกื้อกูลนะมี energy ของชาวต่างชาติหรือคุณไปเกี่ยวข้องกับใครก็ได้นะคะที่ทำไมคะความรักความสัมพันธ์ที่เป็นคนไกลพลังงานสองเหรียญหมายถึงคนไกลและเราก็กำลังจะประคับประคองคือเหมือนว่าคนนี้ที่รู้จักกันกับคุณนะคะมันแบบว่าไม่ได้เป็นแฟนไม่ได้แบบปิ๊งรักแบบกระทันหันปุ๊บปั๊บแต่งงานนู่นนั่นไม่ใช่นะคะหมอบอกเลยชาวธาตุลมเมื่อกี้ที่บอกสโคปตัวตนของคุณไปถ้าในอดีตที่ผ่านมานะถ้าหมอทายว่าที่หมอพูดไปนะว่ามันจริงว่าคุณอยากได้ความสัมพันธ์ด้วยความรวดเร็วคนนี้ไม่ได้ทำสิ่งนั้นให้คุณแน่นอนนะคะคุณต้องใจใจเย็นสุดๆต้องช้ามากๆเลยเพราะไพ่สองเหรียญคือมันเป็นไพ่ของ คนที่อยู่ไกลความสัมพันธ์ที่ต้องสมดุลพลังงานต้องควบคุม control ต้อง balance ให้ดีนะคะ และมันเป็นความสัมพันธ์ต้องพยายามเพื่อให้มันไปรอดให้ได้ ในความขัดแย้งกันในความที่พูดไม่เข้าใจหรือในบางสิ่งบางอย่างที่เขาอะอยากจะทำอะไรที่มันเป็นแบบความมั่นคงมากๆก่อนนะคะเพื่อให้มีการดูแลนะในความรักความสัมพันธ์เช่นผู้ชายคนหนึ่งถ้าจะแต่งงานกับคุณนะเขาจะต้องพินิจพิจารณาบางสิ่งบางอย่างที่เยอะมากเพราะเขาอยากมีเวลาที่ดูแล take care และ support เขาจะเป็นคนที่ใจดีสำหรับคนที่เขาจะแต่งงานด้วยมากๆนะคะเพราะ Emperor เนี่ยเสียเงินไม่ว่าห้ามเสียหน้าเด็ดขาดนะคะมีลัคนาเมษหรือราศีเมษหรือชาวต่างชาติหรือคนไทยที่ไปใช้ชีวิตต่างแดนก็ได้ด้วยนะคะทีนี้ Emperor เนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นชาวต่างชาติเลยคือผู้หญิงคนนี้หรือผู้ชายคนนี้ทำงานที่บริษัทข้ามชาติก็ได้นะทำงานที่ในเมืองไทย ที่มันมีสไตล์แบบว่า บริษัทเขาอะเป็นบริษัทที่นำเข้าส่งออกอะไรแบบนี้หรือมันเป็นสิ่งที่แบบว่าแถวนั้นโซนนั้นน่ะที่คุณจะไปเจอมันมีชาวต่างชาติเยอะมากเลยหรือมันมีตึกสูงๆใหญ่ๆอะไรเยอะแยะมากมายคล้ายๆสิ่งนี้หรือคุณไปเที่ยวที่แหล่งท่องเที่ยวที่มันเป็นธรรมชาติที่มันมีชาวต่างชาติเยอะแยะมากมายนะคะและที่สำคัญนะคะถ้าใครทำงานเกี่ยวกับด้านจิตอาสาคุณมีสิทธิ์ที่จะเจอคนคนนี้ในสไตล์นั้นอันนี้หมอจะพูดในสโคปที่ว่าฉันยังไม่เจอใครเลยหมอแจนฉันยังไม่มีแฟนฉันยังไม่เคยคุยกับใครฉันยังไม่ได้ดูดูกับใครไว้เลยสำหรับคนโสดหรือคนไม่นะคะและที่สำคัญไพ่มันก็ยังเสิร์ฟบอกว่า อ่าคุณจะเจอเนี่ยมันมี energy ว่าเพื่อนจะแนะนำนะเพื่อนจะแนะนำหรืองานจะแนะนำให้เราเจอคนคนนี้หรืออีกทีหนึ่งนะคะถ้าเราแบบมันไม่เราอายุ มากแล้วเราต้องการมีความรักนะคะเขาบอกว่าต้องเข้าแอปออนไลน์หาคู่แต่ถ้าใครบอกว่าเฮ้ยฉันไม่อยากเข้าแอปออนไลน์หาคู่ฉันกลัวเราก็ทำไมคะเนี่ยเราก็คิดนะเห็นไหมวนเวียนสับสนว่าอยากจะมีหรืออยากไม่อยากมีหรือเราหวาดระแวงหรือเรากลัวหรือใดๆก็ตามแต่นะคะเห็นไหมคะเนี่ยนะ เอาละค่ะนะทีนี้เรามาดูว่าอิทธิพลที่แฝงเร้นนะคะ อ่าของชาวธาตุลมนะคะขอไพ่สามใบนะคะว่าไพ่จะบอกอะไรคุณนะคะ เจ็ดถ้วยนะคะชาวธาตุลมนะคะเขาเรียกว่าตัวเลือกทางเลือกหรือคุณกำลังมีอย่างอื่นที่จะต้องโฟกัสหลายสิ่งหลายอย่างหรือคุณกำลังไม่มั่นใจคุณไม่ไว้วางใจนะคะสิ่งนั้นก็ได้หรือบางครั้งคุณก็กำลังจะคิดว่าความรักของฉันมัน อยู่ในห้วงฝันจินตนาการแค่นั้นหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะถ้าคุณไปเจอความสัมพันธ์ที่เป็นโซเชียลหรือออนไลน์นะคะ ทีนี้อิทธิพลที่แฝงเร้นสี่ นะสี่เหรียญคือยึดสิ่งเก่าสิ่งเดิมนะคะเวลาอยู่ในความสัมพันธ์แล้วถ้ามันไปช้าคุณจะอึดอัดคุณจะหงุดหงิดคุณจะไม่พอใจคุณจะกลัวแล้วก็ไม่มั่นใจนะคะคุณไม่ชอบนะคะว่ามันไม่มั่นคงคุณไม่ชอบความไม่สบายใจความที่คิดว่ายังเป็นช้อยเป็นตัวเลือกเป็นทางเลือกหรือเขายังไม่คอมมิตเมนต์คุณไม่ชอบสิ่งนั้นอิทธิพลที่แฝงเร้นนะคะ นะคุณอึดอัดถ้าความสัมพันธ์มันไม่เป็นไปอย่างใจแบบฉันต้องการความสัมพันธ์ที่เร็วๆอ่ะเธอเข้าใจไหมอะไรประมาณเนี้ยแต่คนที่เป็นราศีเมษลัคนาเมษถ้าคุณไปเจอคนที่เป็นสไตล์เนี้ยเป็น bossy อ่ะนะผู้หญิงหรือผู้ชายที่เป็น bossy คุณไม่สามารถไป control เขาว่าฉันจะเป็นแฟนเธอตอนเนี้ยฉันต้องการสิ่งนั้นสิ่งนี้คุณไม่ได้รับสิ่งนั้นเด็ดขาดนะคะหมอถึงบอกว่าคุณต้องเปลี่ยนแปลงความต้องการของคุณครั้งใหญ่เลยใหญ่มากๆอาจจะเปลี่ยนนิสัยใจคอของคุณไปทั้งตัวเลยก็ได้ว่าฉันเคยเป็นสิ่งนี้ฉันต้องการแบบเนี้ยคุณจะไม่ได้รับสิ่งนั้นถ้าคุณต้องการได้เนื้อคู่คนนี้ที่ดีนะพลังงานไพ่ The Sun นะคะเขาบอกว่านะคะความสุขสดใสช้าช้าได้พาเล่มงามได้คนที่ดีคุณเอาหรือเปล่าชาวธาตุลมนะคะขึ้นอยู่กับคุณเพราะว่า The Sun มันเป็น energy ของแบบนี้ได้ด้วยนะคะว่านะคะ ถ้าเรายังไม่รู้จักเขาทุกมุมมองยังไม่ได้เคลียร์หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ นะและอ่าหมายถึงว่าถ้าเรายังไม่ได้เคลียร์ใจไม่ได้เคลียร์นิสัยใจคอนู่นนี่นั่นอ่ะไม่ได้ความกระจ่างในความรักความสัมพันธ์นะหรือตัวของคุณเองอ่ะคุณก็จะมีความอึดอัดไม่ไว้วางใจหรือหวาดระแวงว่าเขามีตัวเลือกมีทางเลือกไหมยึดสิ่งเก่าสิ่งเดิมไว้ด้วยความใจร้อนของเราทำให้เราอ่ะไม่มีความสุขเราร้อนรนไปก่อนไม่ได้นะคะอิทธิพลที่แฝงเร้น The Sun เนี่ยคือไม่ดีเลยนะคะอะไรใจตัวเองแบบแบบรีบอ่ะร้อนนะแบบเร่งอ่ะนะคะนึกออกไหมแบบเอ้ยเจอปุ๊บคบปั๊บหรือนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้เลยแต่คนที่คุณไปเจอที่จะเป็นเนื้อคู่เขาไม่ได้เป็นสิ่งนั้นนะคะให้เข้าใจตรงกันตามนี้นะแต่หมายถึงว่าพอเราได้เขาแล้วปุ๊บเนี่ยคุณจะรู้สึกฉันแม่งโคตรโชคดีนะคะแสดงว่าคนนี้จะ support คุณทางด้านอารมณ์ความรู้สึกการเงินหรือนะดูแลคุณนะ support คุณให้คุณมีความมั่นคงแล้วรู้สึกว่าเออฉันโชคดีที่ฉันช้าๆฉันรอคนนี้นะมันเป็นสิ่งนั้นนะชาวธาตุลมนะคะ เอาล่ะ scope น่าจะประมาณนี้นะคะที่เห็นเด่นๆเลยนะคะ มีแนวโน้มเป็นคนที่ความคิดไม่เหมือนกับคุณและเขาดูแลตนเองมาตั้งแต่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะใช้ชีวิตบริหารชีวิตตัวเองมาตั้งแต่อายุยังน้อยๆเป็นคนที่เก่งมากๆชาวธาตุลมคุณกำลังเจอสถานการณ์นี้หรือคู่คุณเหมาะกับคนนี้ที่เขาใจเย็นนะคะไม่ใจร้อนนะไม่ใจเร็วด่วนได้ด้วยนะทำอะไรด้วยความช้าๆชัดเจนมั่นคงถ้าเราได้ความรักความสัมพันธ์นี้เราจะไม่เลิกบ่อยนะคะนะเอาละค่ะนะหวังว่านะคะจะได้คำตอบที่ชัดเจนไปจากช่องของหมอแจนนะคะชาวธาตุลมนะ ส่วนใครที่สนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะหมอแจนทิ้งรายละเอียดไว้ไม่จะไม่ว่าจะเป็นราคาโปรโมชั่นยังมีอยู่นะคะ นะไม่จำไม่จำเป็นต้องคอมเมนต์ถามนะคะว่าหมอแจนดูดวงส่วนตัวเท่าไหร่หมอแจนอธิบายในช่องในคลิปทุกคลิปเลยนะคะถ้าเราตั้งใจฟังดีๆนะคะและปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์ใต้ description box ก็มีนะคะไปกดดูรายละเอียดราคามีบอกนะคะก่อนที่จะแอดไลน์ ไอ ดี มานะรู้ดูก่อนว่าเราอะพร้อมโอนไหม เวลาทักมาเสร็จแล้วพร้อมโอนไหมพร้อมโอนจองคิวพร้อมที่จะดูไหมพร้อมที่จะคุยไหมพร้อมที่จะจ่ายไหมราคานั้นจ่ายได้ไหมนะถ้าเกิดว่าไม่อย่างนั้นนะเราก็ชมคลิปฟรีในช่องไปเพราะส่วนใหญ่บางคนนะ บางทีเนี่ยแอดมาหานะสี่ห้าร้อยคนนะแล้วพอเราส่งรายละเอียดไปคุณก็ไม่ได้สนใจไม่ได้รุ่นไม่ได้เราก็ไม่รู้ว่าคุณแอดมาเพื่ออะไรสิ่งใดถูกไหมคะนะเพราะว่าราคาหมอก็มีบอกเราไม่จำเป็นต้องถามว่าเออหมอราคาเท่าไหร่แล้วมีราคาบอกเรียบร้อยถูกไหมคะเออแต่ถ้าคุณพร้อมโอนคุณก็แอดไลน์มาพอส่งราคาไปคุณก็ไม่โอนคุณก็ไม่ตอบอะไรสักสิ่งสักอย่างหายไปอย่างเงี้ยชั่วนิดนิรันดรหรืออะไรแบบนี้เลยนะ ถ้าเราทำสิ่งนั้นกับผู้อื่นนะไม่แปลกใจเลยนะคะบางครั้งว่าทำไมเราโดนดองแชทอ่านแล้วไม่ตอบนู่นนี่นั่นเพราะเรากระทำสิ่งนี้กับบุคคลอื่นนะคะการติดต่อสื่อสารงานหรือธุรกิจเนี่ยนะคะต้องใช้ความเป็นผู้ใหญ่ในการติดต่อสื่อสารนะคะไม่เอาแบบเล่นๆไม่เอาแบบแท็กทายเล่นๆอย่างนั้นไม่ใช่ค่ะให้เราคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะอันนั้นก็คือเป็นการคอมเมนต์หมอแจนนะก็อ่านทุกคลิปนะฝากไว้ด้วยนะคะเอาละค่ะนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ